สวัสดีครับ พบกับนิวอีกแล้วนะครับ วันนี้ นี่เลย เนื้อแดดเดียวนะครับ โคขุนโพนยางคำแพ็คละ 100 บาทนะครับ 100 บาท อันนี้เป็นแดดเดียวนะ ตากประมาณ 5 ชั่วโมงครับ 4 ถึง 5 ชั่วโมงประมาณนี้ เนื้อนุ่มนะครับ เนื้อนุ่มอร่อยมาก สูตรเข้มข้นหมักจากทางร้านเลยนะครับ ใครสนใจเนื้อแดดเดียวนะครับ ทักในแฟนเพจ TikTok Facebook ได้เลยนะครับ ทักมาได้เลยนี่เลย พร้อมส่งนะครับ 100 โล 200 โลสั่งได้นะครับ สั่งได้ อันนี้ก็มีส่งออเดอร์ลอนดอนอังกฤษด้วย UK นะครับ UK ติดตามได้นะครับ สั่งได้นะครับ อยู่ลอนดอนอังกฤษส่งเป็นรอบๆนะครับ นี่เลย เนื้อแดดเดียวนะครับ หมักจากทางร้านนะครับ รับประกันความอร่อย แพ็คละ 100 บาทเองนะครับ 100 บาทนะครับ ปลีกทั่วไทยส่งทั่วไทยนะครับ บวกค่าส่ง 50 บาทนะ มี COD บริการเก็บเงินปลายทางด้วยนะครับ แพ็คละ 100 บาทนะครับ มาชิมกันเลยมา อันนี้เป็นแจ่วปลาแดก ปลาร้า ปลาร้าแล้วก็เป็นเนื้อแดดเดียว แล้วก็มีส้มผักด้วย ส้มผักจากคุณยายทองนะครับ คุณยายทอง ส้มผักจากคุณยายทอง <laughs> ขอบคุณมากที่เอามาฝากนะครับ อร่อยมาก 100 ก็จะได้ประมาณนี้แหละ ก็เยอะพอสมควรนะ ทานได้ประมาณ 3 ถึง 4 คน รอบนี้ใช้เนื้อนำเข้าทำนะครับ เนื้อนุ่มอร่อยมาก เข้มข้น สูตรหมักคุณแม่ดี้ผมเอง คุณแม่ผมเอง โอ๊ย ตำปลาร้าก่อน อร่อย ตอนนี้ก็ตอนเที่ยงแล้ว เสร็จจากนี้ก็มีภารกิจต่อ พอดีสวยนะ พอดีคำเนี่ย ประมาณเนี้ย นี่ พอดีคำนะครับ แล้วมีสองเกรด เนื้อโคขุนโพนยางคำกับเนื้อนำเข้า ปลาร้าบองนะเนี่ย อร่อยมาก มีข่า มีตะไคร้ มีใบมะกรูดนะ อร่อยมาก ฝากกดติดตามแฟนเพจด้วยนะครับ เนื้อแดดเดียวนะครับ แพ็คละ 100 บาทนะ แพ็คใหญ่มากเลย มือผมยังเล็กกว่าเลย ประมาณนี้ ประมาณนี้ 100 บาท สั่งได้นะครับ นุ่ม รับประกันความอร่อยมัน กินประมาณนี้ก็อิ่มแล้วเนี่ย อร่อยมาก กินชิ้นไหนก็เลือกเอา นะ นี่ เนื้อนุ่มนะครับ นุ่มมาก หมักจากสูตรเด็ดทางร้านเลยนะครับเนี่ย อร่อยมาก ฝากกดติดตามหน่อยนะครับ แฟนเพจ Facebook TikTok IG นะครับ YouTube ด้วย เนื้อแดดเดียวนะครับ แพ็คละ 100 บาทนะครับ 250 กรัมนะ ขนาด 250 กรัม จะถูกกว่าเนื้อโคขุนโพนยางคำนะครับ